กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เนาะทางอ่ากสิมีในส่วนของใน TikTok กสิเป็นดราม่าเอาเรื่องที่ว่าทางบอสนี่โพสต์ในส่วนของภาพลงที่ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่อันนางรองบุรีรัมย์ละพี่น้อง เพิ่นก็ว่าล้นสังกะสีเลยว่าซั่นว่าบัตร หกสิบ บาทเต็มวัดเลยจ้าว่าซั่นว่าก็เลยมี เอฟ ซี ยกหยิบยกประเด็นนี้ไปเว้าแซะในส่วนของทางวงหมอลำแพรวพราวแสงทองพี่น้องว่า ไปไสกะบ่มีคนไปเบิ่งว่าซั่นว่า เห็นไลฟ์สดลงยามใดกะมีแต่คนน้อยๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละหลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี ฟาดเดือดกันพี่น้อง ล่าสุดเนาะทางคุณแพรวพราวเพิ่นกะได้โพสต์เนาะเพิ่นกะได้ลงในส่วนของอ่าภาพขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักอบอุ่นว่าซั่นว่าเพิ่นกะก็เลยลงรูปรัวๆฟาดกลับพี่น้อง มีในส่วนของทางอ่าภาพคู่น้องซัน แล้วก็มาลัยมีมาลัยคู่ ในส่วนของหน้าเวที เอฟ ซี มาให้กำลังใจหน้าเวทีเป็นในส่วนของภาพทางแม่แพ้วได้ลงไว้แบบนี้นั่นละพี่น้อง ในส่วนของ เอฟ ซี ที่เพิ่นเว้าฟาดใส่กันก็คือเป็นในส่วนของประเด็นที่ว่า ไม่มีคนมาดูในส่วนของหมอลำแพรวพราวพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ของทางฝั่งบอสบิ๊กบอกแบบนี้ ส่วนของทาง เอฟ ซี คุณแม่แพรวพราวเพิ่นก็เลยบอกว่า ทำไมจะไม่มี ดูภาพล่าสุดที่ทางแพรวพราวได้ลงไว้หรือยังว่าซั่นว่า คนมาให้กำลังใจล้นหลามขนาดนี้ คือกล้าว่าบ่มีคนมาให้กำลังใจว่าซั่นว่า คนที่เขาฮักก็มีหลายคือกัน ไม่ใช่แค่มีแค่แฟนคลับโตเกียวเท่านั้นว่าซั่นว่า แฟนคลับอ่าของทางคุณแม่แพรวพราว กะหลายคือกันว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นละอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นพี่น้อง ในส่วนของทาง TikTok บางช่องที่เพิ่นหยิบยกประเด็นนี้ไปเว้าพี่น้อง เจดวงก็เลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังว่าพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงเสี่ยวมาฝากใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า